ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ พระพุทธองค์ตรัสว่า ความตายไม่จำกัดแยกเรื่องเพศ ความตายไม่มีขอบเขตเรื่องศาสนา ความตายไม่จำกัดวันเวลา ความตายไม่นำพาเรื่องของวัย ความตายไม่จำกัดเรื่องชนชั้น ความตายไม่สำคัญตายที่ไหน ความตายไม่มีแบบอย่างและก็ตายอย่างไร ความตายไซเท่านั้นนิรันดร กราบนมัสการท่านพระครูสังวรศาสนกิจ เจ้าอาวาสวัดป่ายางน้ำใส ประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์ พระภิกษุและสามเณรทุกรูป ด้วยความเคารพอย่างสูง เรียนนางวิมลนันท์ที่มาตะฤกะ ตัวแทนท่านสสรังสิกรที่มาตะฤกะ ประธานในพิธีฝ่ายคฤหัสถ์ และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ขอกราบขมาดวงวิญญาณ นายสอนศิริทรัพย์มาก ควาญเล็ก ผู้วายชนด้วยความอาลัยยิ่ง กระผมนายยิ่งพันธ์ว่องไว ซึ่งได้รับฉันทานุมัติจากทางเจ้าภาพ ให้ทำหน้าที่เป็นพิธีกร ในพิธีฌาปนกิจศพนายสอนศิริทรัพย์มาก ผู้วายชน และผู้ช่วยพิธีกรทั้งสี่ท่านครับ หนึ่ง นายจันทร์อยู่ดีรำ สอง นายสมพรทุหา สาม นายเนตรสุริยาน้อยถนอม และสี่ นายอัครเดชเพชรกล้า ซึ่งได้รับฉันทานุมัติจากทางเจ้าภาพให้ทำหน้าที่เป็นพิธีกรในงานฌาปนกิจศพของนายสอนศิริทรัพย์มากผู้วายชน แต่ผู้มีเกียรติที่เคารพครับ นั่นเป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของครอบครัวทรัพย์มาก ผู้สูญเสียคุณพ่อผู้สูญเสียลูกชาย ผู้ที่เปรียบเสมือนแก้วตาดวงใจต้องมาจากไปอย่างไม่มีวันที่จะหวนกลับคืนมา ยังความเศร้าโศกเสียใจ ให้กับบิดามารดาภรรยาญาติสนิทมิตรสหาย และในวันนี้ทุกคนได้มาพร้อมกันณฌาปนสถานแห่งนี้เพื่อร่วมแสดงความรักความอาลัย ในการจากไปของนายสอนศิริทรัพย์มากเป็นครั้งสุดท้าย ขออานุภาพแห่งคุณพระพุทธ อานุภาพแห่งคุณพระธรรม อานุภาพแห่งคุณพระสงฆ์ และอานุภาพแห่งคุณงามความดี ซึ่งนายสอนศิริทรัพย์มากได้เคยสร้างสมไว้นั้น เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ จงหนุนนำส่งดวงวิญญาณสู่สวงสวรรค์ สถิตสถาพรในสัมปรายภพโลก สวรรค์เบื้องหน้านนเทิน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับทางเจ้าภาพพร้อมญาติๆทุกๆคนมีความซาบซึ้งในน้ำใจไมตรีจากท่านผู้มีเกียรติเป็นอย่างสูงที่ท่านได้กรุณาสละเวลามาร่วมเป็นเจ้าภาพรับฟังพระคุณเจ้าสวดพระอภิธรรมบำเพ็ญกุศลศพทุกๆคืนที่ผ่านมาและนำพวงหรีดมาแสดงความเคารพและไว้อาลัยพระคุณอันใหญ่หลวงนี้จะตราตรึงในความทรงจำของคณะเจ้าภาพตลอดไป ในการจัดงานในครั้งนี้ถ้าหากจะมีสิ่งหนึ่งประการใดขาดตกหรือว่าบกพร่องทางคณะเจ้าภาพก็ขอน้อมรับในความผิดพลาดนั้นและก็ขอกราบประทานอภัยมาณที่นี้ แต่ถ้าหากมีส่วนที่เป็นกุศลผลบุญแห่งความดีงามทั้งหลายทั้งปวงทางเจ้าภาพก็ขอมอบให้กับท่านทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขในโลกเบื้องหน้าโน้นเทิน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับสำหรับพิธีการและขั้นตอนกระผมขอนำเรียนให้กับท่านผู้มีเกียรติได้ทราบเบื้องต้นดังนี้ครับ ลำดับแรกเจ้าภาพจะได้รับมอบทุนจากหน่วยงานหนึ่งกองทุนหมู่บ้านพลเงิน สอง เอฟ ซี ชาวช้าง สามพี่นุ่น สี่เสือสิงห์ อีลิเฟนไทยแลนด์ ห้าบริษัท เอ ไอ เอ และเจ้าภาพจะมอบทุนเพื่อสาธารณกุศลพร้อมพัดลมมีทั้งหมดเจ็ดทุนด้วยกันครับ หนึ่งโรงเรียนบ้านสำโรงพิมานสองกองทุนหมู่บ้านโพนเงินสามวัดป่าหนองพยอมสี่ชมรมอสมหมู่ที่สิบบ้านโพนเงินห้าวัดสารลอยบ้านท่าม่วงหกโครงการ คชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์และเจ็ดมูลนิธิบางกรูดเพื่อสาธารณกุศล ขอไปทั้งสิบสี่หน่วยงานนะครับแปดวัดสุกาวาสบ้านท่าเรือเก้าวัดป่าอุทุมพรบ้านบิงสิบวัดโนนพันชาติบ้านโนนธาตุสิบเอ็ดวัดเอราวัณบ้านขี้เหล็กสิบสองวัดบ้านตราดและ สิบสามโรงเรียนบ้านช้างบุญวิทยาเพิ่มเติมองค์การบริหารส่วนตำบลท่าม่วง ลำดับที่สองก็จะเป็นการทอดพระไตรบังสุกุลบนเมรุครั้งละสี่ผืนมีทั้งหมด ห้าถึงหก ชุดลำดับที่สามทอดผ้าบังสุกุลในศาลาธรรมสังเวชครั้งละยี่สิบห้าผืนลำดับที่สี่นำเรียนชีวประวัติพอสังเขปและลำดับที่ห้าทอดผ้าไตรบังสุกุลท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับบัดนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วกระผมขอดำเนินพิธีการตามที่ได้นำเรียนให้กับท่านผู้มีเกียรติได้ทราบเบื้องต้นโอกาสนี้ขอได้เชิญเจ้าภาพด้านหน้าเมรุเลยนะครับเรียนเชิญครับ
เพิ่ม ไปเลย กำลังเขียนแล้วเขียนแล้ว